การกล่าวอวยพรวันแต่งงานคืออะไร
การกล่าวอวยพรงานแต่งงานคือ เหตุการณ์การสื่อสารหนึ่งในงานแต่งงาน ที่ประธานในพิธีได้รับเชิญให้ขึ้นกล่าวอวยพร ประธานในพิธีโดยมากจะเป็นเพื่อน ญาติ หรือผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งของเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาว อาจจะเป็นหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงาน เช่น นายทหารที่เป็นเพื่อนของพ่อเจ้าบ่าว หรืออาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นเพื่อนของพ่อเจ้าสาว ทั้งนี้สถานการณ์อวยพรอาจมีคนขึ้นไปอวยพรมากกว่าหนึ่งคน สวัสดีครับ ผมอภิสิทธิ์หรือว่าดี้นะครับ ก็เป็นทั้งเพื่อนของฝั่งเจ้าสาวแล้วก็ฝั่งเจ้าบ่าวนะครับ วันนี้ก็จะมาอวยพรนะครับให้ทั้งสองคนนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวในงานแต่งวันนี้ด้วย ก่อนจะถึงวันนี้คู่บ่าวสาวใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้แต่ละคนจนพอสมควรแล้ว ขอให้คู่บ่าวสาวนึกถึงวันนี้และดูแลซึ่งกันและกันอย่างเข้าใจ ขอให้คู่บ่าวสาวมีความสุขในชีวิตแต่งงาน ขอให้เธอทั้งสองมีวันที่เยี่ยมยอด เปี่ยมด้วยความหวัง ความรัก และความทรงจำอันงดงาม เธอทั้งสองเป็นคู่รักที่โชคดีที่สุดที่ฉันรู้จัก ขอให้แต่ละวัน แต่ละคืนในชีวิตคู่ของเธอเป็นวันที่แสนพิเศษและน่ารำลึกเหมือนวันนี้ ขอให้ทั้งคู่จงประสบความสำเร็จตามสิ่งที่หวังไว้ทุกประการนะครับ
1. ค้นหาเนื้อหาที่จะพูดย่อสรุปเนื้อหา เอาใจความสำคัญ 2. ลำดับขั้นตอนในการพูดก่อนและหลัง 3. เตรียมสคริปต์การพูดเนื้อหา 4. หาโลเคชันที่เหมาะสมสำหรับถ่ายคลิป 5. ถ่ายรูปก่อนแต่ง 6. จัดการบุคลิกภาพตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าแต่งตัวให้เข้ากับบริบทนั้นๆ 7. ถ่ายรูปหลังแต่ง 8. เริ่มถ่ายทำคลิปตามที่วางเอาไว้ 9. ปรับสี ปรับแสงคลิป พร้อมตัดต่อคลิปให้เรียบร้อย 10. ส่งคลิปวิดีโอผ่านอีเมล ทริคเลือกชุดไปงานแต่งสำหรับผู้ชาย 1. เลือกธีมที่ดูสบายตาอย่าง earth tone 2. หากเลือกสวมเสื้อยืด ควรเลือกสีเรียบ คลุมทับด้วยสูทสักตัว จับคู่กับกางเกงซาเล็ก 3. กางเกงขาสั้น เหมาะกับงานแต่งแบบกันเอง จัดที่ริมทะเลหรือในสวน 4. รองเท้าผ้าใบเท่ๆสักคู่ ก็สามารถนำมาใส่ให้เข้ากับลุคได้ แค่นี้เราก็จะดูดีแล้วเมื่อไปงานแต่ง
And her gold is not in her. She's a